มันมั่วที่แบบแหมมีเงื่อนไขนี้ไว้ผมเลยไม่กล้าตีแหมมึงเก่งเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับหมายถึงว่ามันมัน
มึงเฟี้ยวเนี่ย หมายถึงเหี้ยลุงเขาพูดอยู่เนี่ยคนละ
คนละส่วน
ครับ
ครับผม
ลุงลุงลุงเล่าดิลุงคุยมันว่าอะไรลุงครับโอ้ยเชื่อใจลุงลุงไม่โกหกพูดมาผมไม่เชื่อใจมันสิ่งมันพูดไม่เชื่อเลยตอนเนี้ย
เอาตรงๆหรืออ้อมๆกูลืม
ตรงตรง ขอตรงตรง
โอ้โอเค ดีเลยแจ๋วเลยเล่าใหม่เลยเจ้านม
คือผม ผมพูดวงกระซิบผมพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวสกอตจบกับไดมอนเฮดใช่ไหมเดี๋ยวอาติก็มาซื้อเรื่องต่อแล้วผมก็พูดทำนองแบบว่าเนี่ยอัวต้องอย่างนั้นอัวต้องอย่างนี้อัวจะตีประมาณเนี้ยครับผมผมไม่รู้ว่ามันดูล้อเลียนหรือเปล่าแต่ผมพูดเสียงให้เหมือนอาติที่สุดนะครับ
นั่นแหละเขาเรียกล้อเลียนไอ้ตัด
แล้วผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนี่
มึงต้องมึงต้องมาเป็นยังไงวะมันถึงแบบรู้แบบถ้าพูดเหมือนเขาเนี่ยไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกว่าล้อเลียนอ่ะ
ผมต้องพูดให้เหมือนไงเข้าใจไหมผมพูดไม่ถูกอ่ะ
ฮะ มึงต้องเป็นต้องเป็นอย่างไงเป็นคนอย่างไงของมันวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคำพูดมากมายความหมายก็เท่าเดิมอ่ะ
มันไม่ยินไม่ยินต่ออาต่อแล้วไงต่อ
ก็
พอพูดเสร็จแล้วให้เขาได้ยินพอดี
มันมีพวกหูเบาบางคนนะมันมันเสือกได้ยินพอดีอะครับ
กูถามนิดนึงขอขอขอถามนิดนึงตอนนั้นที่มึงกระซิบมึงคุยกับใครอะ
ด่า ขอบบ้า
อืม
เราไหม
เขาบ้านน่าจะไม่ได้ยินนะครับอันนั้นน่าจะเหม่อพอดี
คุยแล้วพูดพูดทำไมอะ
ผมไม่ผม ผมพูดแล้วไม่มีคนตอบอ่ะ
อ๋อแต่คือข้างๆมึงคือคอบบ้าถูกไหม
ใช่แต่แต่มันน่าจะไม่อยู่น่าจะเหม่อ
เฮ้ยกูขอกูขอรถด้วยขอรถกูก่อน เลขหนึ่งศูนย์สิบสองจะไปซิ่งหนึ่งศูนย์สิบสอง
รถมันชื่ออะไรอะลุง
ลุง
ดูทะเบียนก่อน
ห้าเก้าศูนย์ลุง
ห้าเก้าเก้าห้าศูนย์รวมก่อนเดี๋ยวแม่งบิด
ลุงเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่งศูนย์สิบสอง
อ่ะต่อร่วมไม่ล้อเลียนแล้วไงต่อ
มายืนมายืนมายืนสิมึงจะไปแอบทำเพี้ยอะไรมายืน
แต่หรือก็รู้ต้องรู้ว่าดัมเบิลเฮดอยู่แถวนั้นพอดี
หัวหน้ามึงไง
ต้องไหม
เหี้ย
เออมันมันมัน
พยายามจะสื่อให้เขาได้ยินหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ครับ มันผิดพลาดเล็กน้อย ไม่คือจริงๆผมว่าจะไม่บอก
กระซิบแล้วนะ
ผมอาจจะผมว่าจะไม่บอกความจริงแต่ว่าคือผมได้ยินมาว่าคนนั้นจะต้องจบโลด้วยใช่ไหมแล้วผมแบบ
อยู่แล้ว
เตรียมจนสำเร็จ
มันเอาชีวิตตัวเองเข้าแรกอยู่แล้ว เรื่องพวกเนี้ย ถ้ามันไม่เอาก้าวชีวิตตัวเองเข้าแรกกูไม่มีทางจะเชื่อมันหรอก
ผมก็รักในไมจีครับผมไม่อยากให้ไมจีตายผมก็เลยยอมพูดความจริงดีกว่า
อ่า
หรอหรอมึงรักในในแก๊งดับเบิลเฮดใช่ไหม
ตอนแรก
ไอ้
ตอนแรกไอ้ชักโดนมันบอกว่ามันมันจะตีแต่มันกลัวโดนยึดบ้าน
อ่าอ่ะมึงพูดมามึงจะเอาตอนไหนเงินห้าร้อยยังอยู่ในกระเป๋านะ
คืออะไรนะอะไรตียึดบ้านผมผมงงอ่ะ
อ้าวมึงพูดไม่เหรอเขาได้ยินกันหมดเนี่ยทั้ง JK ว่ามึงอยากตีเนี่ยแต่มึงโดนเหมือนเหมือนมึงโดนล้างไว้อ่ะเอาง่ายเหมือนมีเงื่อนไขล้างมึงไว้อ่ะที่แจ็คไปสร้างไว้อ่ะเหมือนแบบมันล้างมึงไว้ไม่ให้
อ่าใช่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 จะโดนยึดบ้านใช่
โฉนดไงเฮียมึงเซ็นโฉนดไว้เมื่อวานไม่ใช่เหรอ
อันนี้
ผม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 ไม่ได้อยากตี
มึงเก่งเหรอ
ผมไม่ได้อยาก
กูถามมึงเก่งเหรอ
ไม่ไม่ครับอาตีผมไม่อยากตีครับ
ฮะ
เขาบอกว่ามันบอกว่า
น้อง
คือเขาบอกว่าถ้ากูอยู่อ่ะพวกมันจะสบายใจแต่ถ้ากูไม่อยู่อ่ะมึงอาจจะบ้าไอ้ชักบอกกู
อ่ามึงคิดว่ากูกับน้องกูบ้าว่างั้นแหละที่ไปทำอย่างนั้นนะอืมอืม
อ๋อคืออารมณ์แบบว่าถ้ามีลุงอ่ะลุงคือแบบคุยรู้เรื่องแต่เราอ่ะไม่รู้เรื่องเราออกลูกบ้า
บ้าเหมือนบ้าพลังไม่ใช้สมองอะไรประมาณเนี้ย
บ้าอำนาจหรือเปล่าอะไรพูดอย่างนี้เปล่า
คืออาตีน่ากลัวครับเวลาลุงที่ลุงไม่อยู่ผมเลยไม่กล้ามาคุยเลยอ่ะ
ใช่ใช่บอกประมาณนี้แหละ
มันด่าพี่ตีบ้าอำนาจอ่ะ
ไม่ได้พูดขนาดนั้นครับลุงน่าจะเติมนิดหน่อย
มึงอยากเห็นมึงอยากเห็นคนบ้าจริงปะล่ะ
กูเติมด้วยเนี่ยนี่
บอกว่ายุคตีบ้าอำนาจหรือเปล่า
ลุงคนน่าจะความจำไม่ค่อยดีครับ
มึงอยากเห็นกูบ้าไหมล่ะ
น้ำเสียงน้ำเสียงดูยิ้มยิ้มนะยิ้มด้วยนะไอเนี่ย
มันไม่สลดอยู่แล้วเสียงไม่สลดหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวพ้นต้นไม้นี่พุ่งโดนทุกคนอะใครที่ด่านไว้อะ
อ่าก็คือสรุปก็คืออ่ามึงมึงไม่กล้ามาคุยเพราะว่าคิดว่าทางเนี้ยน่ากลัวโดยตอนที่ไม่มีลุงถูกไหม
ใช่ครับ
สรุปก็คือมึงก็ยอมรับว่ามึงเป็นคนพูดจริงๆถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไอ้เฮียนั่นไม่จบโลเนี่ยมึงก็จะไม่บอก
ใช่ครับ
สรุปเองเลยตี
ไม่เอาตรงนะทั้งนมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราแก้ได้สัญญาของพระเจ้าอ่ะเราแก้ให้ว่ากับน้องไว้แก้ให้ทำหากูบ้าแล้วเป็นตัวที่ล้างมึงไว้ไม่ให้มึงมาตีนะเดี๋ยวแก้ให้บอกเลยแจ็คถ้าชักนมและไอ้สี่คนเนี่ยมันอยากตีอ่ะสกอตอยากตีอ่ะมาเลยเราจะไม่ยึดบ้านมัน
ถามสกอตก่อน
ไม่แล้วมีข้อเสนอด้วย
ไม่มันมันตัดสินใจแทนไง
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ไม่แล้วก็มีนี่ด้วยไอ้ชักอะมันติดกับพวกเราอยู่แล้วทีเนี้ยกูบอกว่าอ่าถ้ามันไปอ่ะไอบอลไก่ตั้มจะไม่มีดีเลย์มาอยู่กับพวกเราคือเข้าบ้านได้เลย
ถูกถูกนี่ดีลุงพูด
ไม่ไม่คือที่ผมบอกลุงคือถ้าผมบอกความจริงกับอาตีอ่ะถ้าอาตีตีอ่ะผมขอช่วยสกอตได้ไหม เขาก็ขอบ้านด้วย แต่ถ้าผมบอกความจริงแล้วอาตี๋ไม่ตีก็คือผมก็ไม่ได้อยากตีไงอยู่ที่อาตี๋อะครับเขาบอกความจริงแล้วอะ
สงครามมาเราต้องการ
มึงว่าไงอะแชง
คืออะไรกันเนี่ย
จะ เอาไงกับคนคนอย่าง
ต้องขอถามแชงหน่อยดิในมุมในมุมสกอตอะ
เตะปากเลยพี่ตี
ผมผม
จะพูดยังไงอะไอ้เหี้ย
ผมอึดอัดมากเลยอะเพราะว่ามัน
มันแบบ
สกอตเซอร์ผมมาเยอะแล้วอะ
เอ้ยเรื่องบ้านไม่เกี่ยวนี่อันนี้คือเรื่องเอางี้เอางี้ไม่ต้องคุยอาตี๋ไม่ต้องคุยแล้วถ้ามึงอยากอยากได้บ้านคืนใช่ปะก็เอาบัตรประกันมาห้าสิบใบแค่นั้นแหละไม่ต้องคุยเยอะหรอกมึงพูดไปก็เท่านั้นอ่ะ
ไอ้นี่มันคนละเรื่องอะครับไม่เรื่องบัตรประกัน
ไม่กูไม่สนไงแต่กูเอาถ้าไปคุยกับแชงแชงจะคุยอะไรก็ไม่ไม่ไม่ลดไม่ต่อรองทั้งนั้นอ่ะ
แต่กูอยากรู้เฉยๆว่าแชงเนี่ยไอ้ชักนมมันเอาอะมึงเอาด้วยเหรอ
รออะไรอะ
ได้ยินจากปากมึงอะอยากได้ยินจากปากกูอยากได้ยิน
พูดดิแชง
เรื่องนั้นอะมันไม่เกี่ยวหรอกครับ แต่ประเด็นคือมันมีผมก็เนี่ยแหละติดอยู่เรื่องเดียวเรื่องบัตรประกันห้าสิบใบ
อ้ำอึ้งน้ำเหี้ย มึงติดอยู่แล้วมึงติดอยู่แล้วเพราะมึงไม่ทำตามที่เขาบอกไง เงื่อนไขก็มีอยู่ตอนที่มึงมายอมอ่ะจำไม่ได้หรอมันแค่ไม่ทำตาม ถ้ามึงทำตามมันจะเกิดเรื่องนี้ไหมมึงก็หัดคิดบ้างดิไม่ใช่ว่ามึงจะโดนเขาเอาเปรียบทุกอย่าง เอาเปรียบทุกอย่าง
เออพวกมึงเหลี่ยมเองอะ
ไอ้เหี้ยไม่บังคับให้มึงลืมหรอ
ยุคคนแก่มันหมดไปแล้ว
จอ ลืมหรอ
อันนี้
มึงเห็นไหมลุงก็อยู่กูก็เงื่อนไขเดิมไหมมึงหาว่ากูบ้าเนี่ยอะกูกับน้องกูก็เงื่อนไขเดิมไหมกูไม่ได้แบบเฮ้ยลุงอยู่แล้วกูยอมเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่เราสรุปเรื่องผมอาตี๋ไม่ติดใจใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
กูเอือมแล้วจริงๆมึงล้ออยู่แล้วแหละเอาไว้เอาอันตรงนะเอาได้พูดจากใจนะไว้มึงยืนให้ตัวเองก่อน
หนึ่งจุดห้า
แล้วเราค่อยมาคุยกันดีกว่าวะไอ้เหี้ยมึงยังยืมขาด้วยยืนอยู่เลย
ไปมีสูตรของตัวเองก่อนดีกว่า
ใช่ครับมันลำบากตรงนี้แหละ
เอาเอาเอาตัวเองให้รอดก่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนเราค่อยคุยกันมา
สรุปก็ไม่ไม่ตีเนาะเรื่องนี้แต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องของอันนั้นเนาะข้อตกลงที่ต้องจ่าย
เออเออ
ใช่
โอเคครับ
คืออย่างนี้เรื่องที่ของมึงอ่ะมันเป็นเรื่องระหว่างมึงกับไอ้ตีว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันเกี่ยวกับสกอตหรือเปล่าอ่ะมึงมายอมรับแล้วก็แปลว่าสกอตไม่เกี่ยวหรือเปล่าใช่ไหมแต่เรื่องที่เรียกไปอ่ะมันเป็นเรื่องของสกอตโดยตรงที่เราตกลงกันไว้แล้วไม่ยอมทำตาม
ใช่ใช่ครับอันนี้มันคนละส่วนกัน
อ่าโอเค จบ
มึงก็อย่าเอามาโยงกันด้วยให้มันมั่วที่แบบแหมมีเงื่อนไขนี้ไว้ผมเลยไม่กล้าตีแหมมึงเก่งเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับมันหมายถึงว่ามันมันคนละส่วน
มึงเฟี้ยวเนี่ย หมาย ถึงเนี่ยลุงเขาพูดอยู่เนี่ยคนละส่วนอะไร
ลุงคนน่าจะฟังผิดอ่ะ
ฟังผิดมึงว่าคนแก่เขาไม่หูเลอะเลือนหรอหูหนวกเหรอ
อ๋อน่าจะถูกครับน่าจะถูก
เอ้า
เอามึงด่าลูกกูตัวกันเฮ้ย
ว่าหูตึง
ไม่ไม่เขาไม่ได้ว่าอะไรเลย
มึงเอาไงเนี่ยมึงดูคนอย่างมึงดิมึงดูพูดดิฮะนี่นี่
ไม่ผมหมายถึงว่าถ้าอาติจะตีจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยคือผมผมก็บอกว่าลุงขอผมขอบ้านได้ไหมจะได้สู้กันได้ แต่อาติไม่ตีก็คือไม่ไม่ต้องการแล้วไงครับก็ให้ปล่อยไปตามข้อตกลงนั้นไง
ไอ้เหี้ยมึงเก่งไง ชอบว่ะไอ้เหี้ยความเก่งเนี่ย แต่ตอนมาจบมึงให้แช็คมาจบมึงไม่มาจบ มาเป็นเงื่อนไขเขาเฉยเลย มันควรจะเป็นมึงที่ขับรถมาคนเดียวแล้วแบบผมไม่ไหวแล้วครับผมทำเขาลำบากผมขอยอมแพ้อย่างเงี้ยมันจะเท่มากกว่าเว้ยแต่มึงให้ไอ้หัวแดงเนี่ย เนี่ยที่มันแบบรับอยู่ทุกเรื่องเนี่ย ขับรถมาคนเดียวอ่ะ มันคือ
แต่คน คนเปิดก็เป็นมึงนะ
ใช่
คนจบมันจะเป็นมึงอ่ะ
ผมเป็นคนสั่งเอง
ยุควัยรุ่น
ไม่เกี่ยวว่ามึงมึงสั่งหรือไม่เกี่ยวไอ้แช็คไอ้เหี้ยแต่มันรู้ตัวมันเองว่ามันสร้างเรื่องอ่ะมันเป็นคนสร้าง
กูกำลังคิดใช่กำลังคิดอยู่ว่ากูฟังมาแบบ
มาทั้งหมดอ่ะมันเป็นคน ริเริ่มอ่ะ ทำไมอ่ะเรื่องแค่จบแค่นี้มันยากอ่ะมันจะทำมันทำให้มึงอ่ะดูดีขึ้นมาเว้ยแต่ตอนเนี้ยมึงยิ่งทำอะไรมึงยิ่งแย่ไปหมด
กูกำลังคิด
ไม่มีอะไรจะคุยละไอ้ที่เหลือจะคุยอะไรก็เต็มที่เลยแบบว่าว่าพอละ
จบเรื่องของชักนมแล้วใช่ไหม
จบแล้วพี่จบแล้ว
ขอบคุณครับ
ไอ้แชงจะคุยแล้วเปล่า
เอ่อจะคุยเรื่องบัตรประกันห้าสิบใบเนี่ยครับ
สี่สิบเก้านะไม่ใช่ห้าสิบ
อ่าครับ ก็คืออ่าอ่าผมขอเล่าในมุมผมนิดนึงนะ ก็คือตอนนั้นน่ะที่ว่า ไอไอตอนที่น้องมันไปผมเห็นมันโพสต์ทวิตแล้วล่ะ ผมก็ไม่รู้ยังไงผมก็เห็นไอ้กูลกลับมาผมก็เลยถามว่าแล้วสรุปไอ้เรื่องต้องไปอุ้มอาวุธหายนี่ยังไง แบบเห็นมันกลับมาจากที่มันบัฟเสร็จแล้วอ่ะ มันก็บอกไม่รู้เหมือนกันเขาปล่อยกลับมาอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าว่าคุยกันยังไงก็เลยงงๆอยู่
อ่ะแล้วอ่ะโอเควันนี้จะมาเอาอะไรครับ
เอ่ออยากจะให้มาขอรถให้หน่อยได้ไหมครับ
ขอลดให้หน่อยได้ไหมครับอืม เอ่อ เอางี้ เมื่อวานผมเห็นใน ไอคอบบ้าที่เนี่ยที่หน้าบ้านผมเนี่ย
แม่ลูกหนึ่งอายุ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นมัน
จี ที เอ เดือดเดือดแบบนี้
คุณขายมันให้ผมได้ปะล่ะ
สี่สิบแปดหนึ่งร้อย
ว่ามันไปพูดอะไรพวกคุณบ้าง
ละกันที่อะไรสี่สิบเจ็ดแน่ที่อะไรวะเนี่ยสามสิบห้าใบบัตรเลขสวยอะไรวะอะไรวะอะไร
ถ้าคุณพูดข้อมูลมันทั้งหมดอะวันจะลดให้คุณ โดยที่แบบคุณไม่เคยแบบได้ยินมาก่อนก็ได้ข้อเสนอน่ะ
สี่สิบแปดมาแน่คือเช่นเอาบัตรประกันเหรอ ฟังไม่รู้เรื่อง
ท้ายแล้วยังไงมันก็ยังอยู่นี่อีกสองเดือนนะ
มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฟังเลยนะเมื่อคืนอ่ะ ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะไปออกความคิดเห็นกับใครก็ตามแต่ มันบอกว่ามันมาเป็นคนกลางคนกลางที่อะไรมีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ซาม่าด้วยนะครับ
มันไม่ได้มีสิทธิ์มากขนาดนั้นอ่ะมันเป็นแค่เบี้ยเขาอ่ะตอนเนี้ยเป็นแค่เบี้ยของผมอ่ะเป็นแค่ทาสอ่ะ เอาง่ายคือที่รองตีนอ่ะ
แจ็คมันโมโหใครมาวะไอ้สัตว์ประจำเดือนไม่มาชัวร์กูว่า
ยุคแจ็คแจ็คห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ่อน้องมันก็มายืนดูพวกผมคุยกันแหละครับแต่มันไม่ได้พูดอะไร
มันมีสิทธิ์อะไรอ่ะ
เดือนแล้วนะบะบบ
ใช่ครับ จริงก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรนะครับ
อ่ะแล้วมันมาทำไมอ่ะให้คำตอบผมได้ปะ
บ้านนี่เดิมทีมันอยู่ไดมอนด์เฮดอยู่ใช่ป่ะลุง
ใช่ใช่ครับ
ไม่เราสรุปที่เอาพวกผมสี่คนไปนี่สรุปไปเป็นทาสเลยครับไม่ได้ไปนี่หรอ
ก็เปรียบเปรยครับ บอกว่าเป็นทาส ทำไมเปรียบเปรยไม่ได้เหรอครับ
ตอน ตอนแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นะ
เปรียบเปรยไม่ได้เหรอ เปรียบเปรยไม่ได้เหรอ
อ่านั้นเอาอย่างนี้ถ้ามันไม่ใช่ทาสอ่ะ แต่ในขณะนั้นน่ะ ตัวมันอ่ะอยู่ไดมอนด์เฮดนะ
ฝึกงานไม่ใช่เหรอครับมันไม่ใช่ทาสนี่
อ่าฝึกงานแล้วเกี่ยวอะไรกับที่ JK กับสกอตคุยกันนะ
มันมันอันนี้แบบผมโฟกัสเรื่องทาสครับผมไม่ได้โฟกัสเรื่องที่เขามายุ่ง
ทำไม
มันเปรียบ
ร้อนตัวแทนน้องเหรอครับร้อนตัวแทนคนในแก๊งเหรอรับไม่ได้เหรอ
มันเปรียบ เปรย
รับไม่ได้ก็ไปโดดน้ำน่ะบ่อยอยู่นั่นแหละไปฟังไม่ได้อะ
มึงลองไปถามมันดิพวกกูใช้อะไรมันบ้างหรือเปล่า
มึงต้องเปิดแล้วมึงต้องเปิดแล้ว
แค่พูดแค่นี้มันก็รับกันไม่ได้แล้วเหรอ
ต้องเปิดแล้ว จริงๆเปิดแล้วเปิดเลยเปิดเลย
อย่าเพิ่งเถียงเลยว่ะชักรอฟังเลย
กูพูดกูไม่เคยแบบอารมณ์นะกูเหตุผลให้มึงตลอดนะ
อ่ะแชงสรุปว่าขายให้ได้ไหมครับถ้าขายไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยก็ขับรถกลับไปแค่นั้นแหละ
ก็น้องน้องมันไม่ได้พูดอะไรครับ มันแค่มาฟังเฉยๆครับ
ก็ไม่ได้ลดอะไรก็ข้อมูลที่ผมต้องการก็คือไม่ไม่ก็ไม่มีอะไรที่ผมต้องการ ก็ไม่ต้องลด ถ้าชอบแบบนี้ก็โอเค ก็ตามนั้น
ไม่มีอะไรที่จะ
ก็เดี๋ยวรอเอางี้เดี๋ยวรอเทรดบัตรเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรคุยแล้วไปรอเอาบัตรประกันให้ผมพอ
แอร์พังหัวเลย
สัญญาก็ยึดบ้านครับ
อ่ะนี่มีเวลาเกือบสองชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงครึ่งก่อนที่วันเทรดบัตรจะหมดบ้านหายนะ
เจ้าโหด
สองทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะจำไม่ได้ทุกวัน
แล้วยุคกู ยุควัยรุ่นซะด้วยสิไอ้เหี้ยยุคคนแก่ไม่เกี่ยว
เดือดไม่ไหว
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างได้ไหมครับ
จะเอาอะไรครับเสนอมาเลย
เอ่อเปลี่ยนเป็นเงินแทนได้ไหมครับบัตรประกันห้าสิบใบเนี่ย
เป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบล้าน ไม่เอาก็กลับไป เหมือนเดิมห้าสิบใบ
ถูกกระต่ายใบละล้านหนึ่ง
เชี่ย เชี่ยตียุคตียุคแจ็คไอ้สัตว์
บัตรประกันเดี๋ยวนี้
ใบละล้านเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ากูลงไปห้ามมันกูคงโดนด่าพ่อไปด้วยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
มันกันนี่ไงกันโควิดด้วยบัตรประกันใบเนี้ย
กูน่าจะโดนด่าพ่อไอ้เหี้ยถ้ากูลงไปห้ามตอนเนี้ยไอ้สัตว์
ก็ในเมื่อพวกคุณแบบ
สามเดือนแนว
ผมไอ้ยผมไม่ได้โกรธอะไรแชงค์นะ
และลุงผมซึมห้าร้อยห้าสิบห้า
แต่ผมโกรธว่าทำไม คุณคนสกอตเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะแบบ take care คนที่เพิ่งเข้ามาสี่คน
อืมอืมอืม
แต่ทำไมคุณไม่เลือกที่จะแบบปกป้องคนในแก๊งคุณไว้ผมไปนั่งคุยกับแก๊งคุณมาคุณลองไปถามดูก็ได้วันเนี้ย
อ่า
สภาพจิตใจเขาแม่งแบบ
เออเออจริงจริง จริงผมว่ามีส่วนนะเว้ยไอ้เหี้ยชักก็เพิ่งรู้จักไม่ใช่หรอแล้วทำไมแบบสำคัญอะไรขนาดนั้นเอาจริงๆนะ
เหมือนคนแบบ ตายอดตายอยากอ่ะ คือแบบสภาพมันไม่พร้อมแล้วอ่ะ คือคุณแม่งไม่ได้แคร์คนในแก๊งคุณเลยเว้ยแชงผมพูดตรงๆเว้ย
ถ้าผมมองในมุมมอง มองในมุมมองเกมอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวว่า
ไอ้ชักมันเพิ่งมารู้จัก
สำหรับผมอ่ะ
นี่คืออัน
ไม่ไม่เหมือนเหมือน
อ่าอันนั้น
เป็นเพราะอะไร
ไม่ไม่
เหมือน
ถึง
อันนี้ผมพูดเฉยๆไง
ค่าตัวมึง
ถึงดูแลดีกันขนาดนี้
ไม่ไม่ได้แคร์แค่ตัวเองคือแชงแคร์ผิดคนผมพูดแค่นี้แหละ
อ่ะอันนี้ผมขอพูดในมุมของผมแล้วกันนะ สำหรับผมอะไม่มีหรอกคนใหม่คนเก่าอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
แค่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนในแก๊งผมอะผมก็ดูแลหมดทุกคนแหละครับ
ไม่จริงอ่ะ
เอ้ยแชงแชงอาจจะพูดได้เว้ยตรงเนี้ยแต่แชงไม่เคยแบบ
อันนี้ผมเถียงขาดใจเว้ย
ไปนั่งถามแบบความ คิดเห็นคนในแก๊งของแชงเว้ยคือ
ไม่จริง
แบบทุกคนอาจจะแชงอาจจะถามบางคนแต่ว่าบางคนเขาแบบอาจจะไม่ได้อยากพูดตอนนั้นเว้ยเขาไม่กล้าพูดอ่ะ เขาเป็นแค่คนในแก๊งอ่ะ ผมอยากให้แชงลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ดูเว้ย สักวันหนึ่งผมอาจจะแบบเอ้ยไม่ต้องส่งบัตรประกันให้ผมแล้วก็ได้ถ้าคุณแบบเปลี่ยนมุมมองคุณแล้วจริงๆอ่ะ คุณหันมาแคร์คนรอบตัวของคุณจริงๆอ่ะ ผมอาจจะไม่เอาอะไรจากคุณเลยก็ได้
นอนสูบบุหรี่ครับผมสูบอยู่นะผมนอนอ่ะ นั่นแหละ
อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะถ้าผมไม่แคร์ใครเลยอะผม ผมไม่มีทางมายอมแพ้หรอก
แชงที่แชงทำอยู่อะเขาเรียกว่าแคร์จริงเว้ยแต่แชงแคร์ผิดคน แชงไม่เข้าใจความหมายผมอีกเหรอ
เย็ดเคเจอพ่อหนวดติ๋มไอ้สัตว์ โอ้ดวดติ๋ม หนวดติ๋ม
ครับ
เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนโปรโมชั่นได้ถ้าไม่เอาบัตรประกันเนี่ยเอาเป็นเงินได้ ตามนั้นเลย มีประมูลรถด้วยดิ ใช้เยอะ
เอ่อเดี๋ยวไปเทรดบัตรประกันเลยก็ได้ครับที่หน้าเวทีใช่ไหมครับ
เจ็ดเค
อ่ะครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมไปรอที่หน้าเวทีครับ
อืมโอเคเชิญครับเชิญเชิญ
อย่าให้มีข่าวหลุดอีกนะชักเรื่องคำพูดอ่ะ
รับปากครับ
ระวังจัดอ่ะ
อืม
จะเปลี่ยนละเปลี่ยนละหาอะไรเปลี่ยนละหาเปลี่ยนแมวบัตรประกันละ
ครับ
ว่าเปลี่ยนว่าเปลี่ยนใจว่าเปลี่ยนใจ ว่าอย่างไร
ผมผมขอคุยกับลุงส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับ
อีกแล้วเหรอเข้ามาเออมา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 ว่า
คือสี่คนนั้นนะครับต้องอยู่สองเดือนเลยใช่ไหมครับ
ไม่คือมันมันมีข้อตกลงกันถ้าไอ้พวกนั้นจะกลับไปก็คือพวกมึงต้องให้ไอ้บอลไก่ตั้มอะปลด limit ปลดปลดแบบ ไม่ต้องรอเจ็ดวันไง
แค่พูดเฉยๆรับไม่ได้แล้วเหรอวะ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วมันมีเรื่องอะไรอีกไหมครับ
ไม่ถ้ามึงจะทำสงครามอะง่ายๆเลยตรงๆเลยถ้ามึงจะตีพวกกูอะมึงก็เอาตัวสิ่งนั้นไปเลยไม่ไม่กูพูดไปเฉยประเด็นประเด็นเนี้ยพูดเฉยสมมติมึงจะทำที่อะไรก็แล้วแต่อะถ้ามึงจะมาตีพวกกูอะมึงเอาตัวสิ่งนั้นไปเลยมึงสามารถเอาพวกนั้นไปเล่นได้ไปช่วยได้หมดแต่ว่าไอ้บอลไก่ตั้มต้องไม่มีวีเลกับกูก็คือสามารถเข้าแก๊งได้เลยก็สู้กับมึงอะแค่นั้นละ
คือผมไม่ได้จะตีกับลุงหรอกครับผมแค่อยากมาขอให้เอ่อช่วยลดเวลาให้น้องมันหน่อยได้ไหมครับหรือ
อ่าเดี๋ยวกูคุยเดี๋ยวกูคุยเดี๋ยวกูคุยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ตอนนั้นที่ลุงมาขอผมเรื่องที่ไดมอนด์เฮดผมก็
อ่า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 เดี๋ยวว่ากัน
เต็มที่ครับ
บุญคุณจะหายไปถ้ามึงทวง
ไม่ได้ทวงครับก็วันนั้นผมคุยกับลุงแล้วลุงบอกว่าให้มาคุยที่หลังไง
อ่าเราคุยที่หลังเราคุยที่หลัง
ครับ
เล่นกันหมดทุกคน
ลุงครับจุนจุนแล้วเนี่ยครับ
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง Familiecity